พอได้ยินชื่อว่าองค์การสุรา ใครๆก็ต้องคิดว่าผลิตเหล้า แต่แท้จริงแล้ว องค์การสุรายุติบทบาทในการผลิตสุราตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 องค์การสุรา กรมสรรพสามิต เป็นรัฐวิสาหกิจ สาขาพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม สังกัดกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลัง เป็นหน่วยงานของรัฐที่เป็นกลไกของรัฐบาลในการจัดบริการสาธารณะ ผลิตและจำหน่ายสุราสามทับ เอทิลแอลกอฮอล์ หรือแอลกอฮอล์บริสุทธิ์คุณภาพสูง และผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง เพื่อบริการประชาชน และสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ปัจจุบัน องค์การสุราได้สิทธิการผลิตและจำหน่ายสุราสามทับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศ ตามกฎกระทรวงการผลิตสุรา พุทธศักราช 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้แก่รัฐสองทาง คือ การเสียภาษีสรรพสามิตจากการจำหน่ายสุราสามทับ และแบ่งผลกำไรจากการประกอบกิจการนำส่งรัฐในสัดส่วนร้อยละ 80 ถึง 85 ของกำไรสุทธิ ในฐานะหน่วยงานของรัฐเพื่อผลิตสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชน คือ เอทิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยาของประเทศ ทุกคนอาจมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว สุราสามทับ หรือเอทิลแอลกอฮอล์ที่จำหน่ายโดยรัฐนั้นถูกใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสินค้าหลากหลายชนิดที่ประชาชนใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นยาเวชภัณฑ์ เป็นตัวทำละลายยา เป็นส่วนผสมของยากิน หรือนำไปใช้ทำยาภายนอก เช่นแอลกอฮอล์ล้างแผล เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอาหาร เช่น น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรส สกัดพืชหรือสมุนไพร ตลอดจนทำเครื่องดื่ม นอกจากนี้สุราสามทับยังถูกนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับร่างกาย เช่น น้ำยาบ้วนปาก ยาสีฟัน สบู่ ยาสระผม น้ำหอม เครื่องสำอาง ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จะเห็นได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของประชาชนทั้งสิ้น องค์การสุรายังเป็นหน่วยงานของรัฐที่ควบคุมคุณภาพของเอทิลแอลกอฮอล์ในประเทศให้มีมาตรฐานสากล เพื่อการบริโภคของประชาชนเป็นไปอย่างปลอดภัย